สวัสดีครับพบกับรัฐ สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังพอเหมาะพอดีวันนี้เป็นแบรนด์ยอดนิยมจากญี่ปุ่นเลยนะฮะเป็นแบรนด์หนึ่งที่ถนัดเรื่องการทำรถเล็กเป็นอย่างยิ่งแล้วไมล์น้อยด้วยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Suzuki Ertiga ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า GX ไมล์ ห้าหมื่น ซูซูกิ เออร์ติก้านะฮะก็เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสุดน่ารักอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยนะฮะโดดเด่นทั้งดีไซน์ที่มันน่ารักแล้วก็ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับวันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเลยฮะเป็นตัวท็อปด้วยนะฮะเป็นปี สองพันสิบเก้า นี่โฉมนี้เลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า GX นะฮะรุ่นนี้ออกห้างรถใหม่ป้ายแดง หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทโมเดลผลิตปี สิบเก้า เลยนะฮะจดทะเบียนที่ต้นปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะฮะรับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะแต่ต้องบอกว่าตอนเข้ามารอยอาจจะเยอะนะฮะรอยเท่าที่จำได้ว่า หลายชิ้นอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเก็บสีให้ท่านแล้วนะเรียบร้อยบางชิ้นไม่เยอะก็ขัดให้อย่างเดียวนะฮะบางชิ้นใหญ่หรือเยอะหรือเด่นก็ทำให้เลยนะแต่ว่าทำคันนี้เกือบจะทั้งคันขาดอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะอ่ะเก็บงานเรียบร้อยแล้วมาดูพร้อมกันเลยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะสวยมากโลโก้ยังสวยเด่นใช้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะโคมไฟก็ยังสวยใสดูดีมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับไฟหน้าสองฝั่งสวย นะไฟตัดหมอกมีให้เจ้าของเดิมใส่สเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับรอบคันขอบคุณมากเรียกว่าหล่อเลยนะฮะสีที่เห็นนี่คือสีเทานะฮะเป็นสีเทาแกรไฟนะมันจะอมน้ำตาลนิดหน่อยแต่ว่านี่คือเทานะครับฝาโปร่งมีเก็บสีให้นะฮะตอนเข้ามาต้องบอกว่าริ้วรอยกระจัดกระจายหลายจุดก็เลยเก็บสีให้ด้วยนะแต่ว่าเคาะไปก็จัดว่ายังบางใช้ได้นะครับสีสันวันนี้เก็บงานให้ ค่อนหัวเนี่ยเก็บหมดเลยนะกันชงกันชนสเกิร์ตฝาโปร่งเก็บให้เรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สีค่อนข้างเนียนนะครับใช้ได้เลยรวมถึงแถบขวาที่น่าจะเก็บทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สวยเลยเนียนใสเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแน่นอนกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถเนาะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้วยมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry นะฮะ อ่าฟิล์มรอบคันเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากนะครับสีวันนี้สวยเลยหลังคาก็เก็บให้เช่นกันนะฮะเพราะตอนเข้ามาต้องบอกขี้นกเยอะมากนะฮะก็จะสีตอนเข้ามาด้านบนนี่จะเต็มไปด้วยรอยขี้นกเพราะฉะนั้นด้านบนเราก็เลยเก็บสีให้ด้วยนะฮะแต่เข้าไปก็ถือว่าก็ยังบางใช้ได้นะครับ ล้อกันต่อรุ่นนี้ก็จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกแล้วก็ได้แม็กลายนี้เลยนะครับแม็กหน้าเงาร่องสีเทานะครับโดยรวมก็ถือว่ายังสวยดูดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเป็นของเจ้าของเดิมให้มาเป็นยี่ห้อกินโต้นะครับเบอร์ หนึ่ง เก้า ห้า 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 อาร์ สิบห้า นะครับปียางก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่ปีที่แล้วนี่เอง สองพันยี่สิบสาม ดอกสวยมากนะครับดอกยังลึกยังเต็มใช้ได้อีกสี่ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ล้อหน้าก็ใช้ได้นะฮะ มีรอยบ้างเบาๆแต่โดยรวมก็ถือว่ายังโอเคยังสดสวยยังดูดีนะครับยางกินโต้ปีปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ดอกยังถือว่าเหลือเยอะมากเลยนะครับใช้ได้อีกหลายปีเลยซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังขวาครับเปิดมาแล้วฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะนี่สวยเลยนะครับ อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเสาขวาตรงกลางขอบยางยังเหนียวดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ ซอกในสวยๆแห้งๆเดิมๆตัวอักษรคมๆนะน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ขวาเลยครับ นะก็จะผลิตที่อินโดนะฮะอินโดซูซูกิอินโดโมบิลนะครับเลขเครื่องก็จะเป็น เค สิบห้า บี ที ลงท้าย เก้าหนึ่งศูนย์แปด ตัวถัง เอ็ม เอช วาย เอ เอ็น ลงท้าย หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเสาขวาหน้านะฮะดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ อยู่ครบทุกเม็ดตลอดทั้งแนวเลยนะซอกในก็สวยแห้งเดิมสนิทเลยนะฮะแก้มขวาก็น็อตเดิมไม่มีถอดอะไรนะครับ โอเคมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ในตัวเท่ๆพร้อมไฟเบรกนะฮะแต่ซูซูกินี่เขาจะไม่ค่อยให้ไล่ฝ้ามาตามสเปคโรงงานก็จะไม่มีไล่ฝ้าให้นะครับตามสไตล์รถอินโดนะครับไฟท้ายซ้ายก็สวยใช้ได้ฝากระโปรงหลังก็เก็บสีให้เช่นกันนะเป็นตัวท็อป GX เลยไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์เรียบร้อยดีกันชนหลังก็เก็บสีให้นะฮะมีสเกิร์ตให้เรียบร้อยในตัวมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังอีกสองจุดนะครับสีสันใช้ได้นะครับอ่ะ เปิดฝาท้ายกันมาต่อเลย รุ่นนี้ไฟท้ายใหญ่เลยนะดูด้านบนเอาว่าเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยฝาโปร่งน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะ น็อตฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยขยับตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังเดิมหมดครับแนวซิลิโคนแห้งๆจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับมุดกันนิดนึงอ่ะล้อไหลเก็บเหมือนกระบะเลยแขวนด้านล่างก็ยังอยู่ดีช่วงล่างก็สวยงามไม่มีน้ำท่วมอะไรสีสันแถบนี้ก็ เรียกว่าทำเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ที่ขัดก็อาจจะมีบ้างพวกด้านหลังสะโพกนี้อันนี้ขัดเอานะขัดเอาอันนี้ก็น่าจะขัดเนาะ แถบนี้ก็มีทำนิดหน่อยนะน่าจะขัดขัดผสมกันทำนะฮะ ก็เรียกว่าแทบจะทั้งคันนะครับอาจจะมีขัดแค่ด้านหลังเท่านั้นเองที่เหลือก็เก็บนะครับเกือบหมดกระจกข้างนะมีไฟเลี้ยวด้วยมี Smart Entry ให้สองฝั่งฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับล้อหลังก็ใช้ได้นะฮะอาจจะมีรอยถลอกบ้างแต่ไม่เยอะครับดูยังดูดีอยู่ได้ยางกินโต้นะครับปีที่แล้วนี่เองดอกยังสวยมากใช้กันได้อีกยาวซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกแม็กหน้าก็ใช้ได้สี่วงนี่พอๆกันหมดคือมีรอยบ้างแต่ว่ายังดูดีนะครับยางกินโต้ปีที่แล้วนะครับดอกยังเหลือเยอะครับใช้กันได้อีกหลายปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักแน่นอนประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมตัวอักษรตัวเลขคมๆเลยน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบนะซอกในเดิมหมดนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรนะครับ ภาษีต่อแล้วหมดปีหน้ากุมภาใช้กันยาวๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเกียร์ออโต้สี่ speed ครับเครื่องยนต์พละกำลังหนึ่งร้อยสามแรงม้าเติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะฮะอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรครับได้ไม่น้อยมากนะ ห้าหมื่น โลครับเครื่องเดิมๆไม่เคยติดแก๊สเลย ซอกในฝั่งขวาครับน็อตเดิมไม่มีขยับเลขตัวถังรุ่นนี้ดูง่ายมาก มาอยู่ตรงนี้เลย เอ็ม เอช เอ วาย นะฮะแล้ว เอ็ม เอช วาย เอ เอ็น ซี แล้วก็ลงท้าย ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า นี่คมๆเลยนะฮะเบ้าโช้คสวยๆสติ๊กเกอร์เนียนๆเลยไม่มีงัดแงะแกะเการูกลมคมกริบนะครับซับนงซับในแห้งสนิทเดิมหมดแชสซีสวยๆเลยฮะแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานเดิมหมด รุ่นนี้คานจะเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้นะฮะ นี่รูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยๆสติ๊กเกอร์เนียนๆเลยแบตเตอรี่นะฮะถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะฮะซับนงซับในเดิมหมดเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบแห้งสนิทเลยนะซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดฝาโปร่งน็อตก็ไม่เคยถอดไม่เคยขยับด้านใต้แห้งสนิทกันร้อนยังสวยดูดีรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะน็อตไม่มีถอดเลยสุดยอดแถมเลขเครื่องให้หน่อยละกัน เค สิบห้า ลงท้ายด้วย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เครื่องเดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปถ้าตามสเปคนี่นึกก่อนน่าจะเบาะผ้านะฮะแต่ที่เห็นนี่ก็คือเจ้าของเดิมให้มานะครับอันนี้เราไม่ได้ทำนะเขาทำมาให้เราแล้วก็ฟอกขึ้นมาอย่างเดียวก็ถือว่ายังยังสวยมากนะยังดูดีเลยเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายแดงนะครับสภาพถือว่ายังโอเคมากๆนะครับเป็นเบาะธรรมดาปรับด้วยมือแผงก็เช่นกันนะฮะโดยรวมถือว่าก็ยังดูดีงานพลาสตงพลาสติกลายมงลายไม้ก็ยังใช้ได้ มีริ้วมีรอยบ้างเบาๆนะรอยเล็บนิดหน่อยนะฮะส่วนฟิล์มอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับ ด้านหลังฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ก็โอเคยังพอใช้ได้โอ้ประตูบานใหญ่มากเลยนะฮะนั่งแล้ว นั่งดูวิวได้สบายแผงประตูสวยมากเพิ่งสังเกตนะว่าบานใหญ่มากด้านหลังมีรอยนิดหน่อยนะฮะ ก็อาจจะมีลูกๆเด็กๆนะครับนิดหน่อยตามสไตล์รถครอบครัวเบาะแถวกลางเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่ายังดูดีนะครับเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงยังสวยใช้ได้นะฟอกขึ้นมายังสวยไปตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ด้านด้านตรงกลางก็จะมี power outlet ให้หนึ่งรูเนาะเบาะเลื่อนได้นิดหน่อยเนาะประมาณนี้ก็ปีนเข้าปีนออกได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อ่าปีนเข้าปีนออกได้แถวสามก็โอเคนะเจ้าของเดิมเบาะที่เขาให้มาถือว่ายังค่อนข้างดูดีนะครับใช้ได้เลยอ่าแผงท้ายรุ่นนี้จะเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับมีรอยนิดหน่อยตามสไตล์รถท่องเที่ยวต้องมีขนของกันบ้างนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับด้านหลังมีพื้นที่เก็บสัมภาระให้ค่อนข้างกว้างเลย นะครับ แล้วก็ มีฝาปิดด้านหลังมาให้ด้วยเนาะสำหรับวางของสัมภาระวางรองทงรองเท้าเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็ถือว่าอเนกประสงค์ดีใช้ได้จะวางข้างล่างก็ได้วางข้างบนก็ได้นะครับมีช่องเก็บแม่แรงอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะมีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยนะครับ ส่วนเบาะนี่ก็จะเอนได้นิดหน่อยนะครับแถวสามเอนได้ประมาณนี้แยก ห้าสิบ ห้าสิบ คนละครึ่งเนื้อเบาะยังใช้ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าจะพับลงไปก็ได้เราจะเอามาขนของก็จะได้พื้นที่เยอะเลยนะครับถือว่าค่อนข้างใหญ่ใช้ได้ตัวงานพลาสติกมีมีรอยนิดหน่อยนะครับ นี่แสดงว่าคันนี้รถครอบครัวอย่างแท้จริงนะมีลูกๆมีเด็กๆแน่นอนขนของเข้าออกนะครับมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยสี่ช่องนะครับไฟ เท่าที่ดูด้านหลังไม่มีนะอันนี้น้อยไปนิดนึงน่าจะเพิ่มไฟให้สักดวงหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองนั่งกันเหมือนเดิมถอยเบาะคนขับสุดรางเลยเพื่อจะดูว่ากว้างแค่ไหนเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าเข่ายังไม่ติดครับแม่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะองศาการเอนก็ประมาณนี้ปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นิดหน่อยนะครับแยกหกสิบ สี่สิบนะฮะแถวสองนี่เอนได้ประมาณนี้นะไม่รู้ลงได้เยอะกว่านี้เปล่า แต่น่าจะแค่นี้แหละอ่าแต่ก็ถือว่าเอนได้เยอะนะฮะเรียกว่านั่งสบายมีแอร์เพดานด้วยปรับความแรงได้สามระดับนะครับตัวเบาะถือว่ายังดูดีนะฮะเป็นรถที่เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวเพราะว่าเพดานค่อนข้างสูงนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะครับมีไฟให้ ด้วยครบทุกที่นั่งนะครับ ตัวเบาะใช้ได้นะฮะเจ้าของเดิมให้มาเนื้อยังดูดีมากๆเลยยังสวยแผงประตูก็ยังสวยนะครับฟิล์มก็ยังใช้ได้นะครับแผงประตูซ้ายก็ยังสวยนะครับยังดูดีฟิล์มก็พอใช้ได้นะฮะแล้วก็ตัวเบาะนี่ก็ยังดูดีมากๆนะครับเป็นเบาะที่เจ้าของเดิมให้มาสวยๆเลยเดี๋ยวไปลองขับกันก็จะได้ปุ่มสตาร์ทกุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว มาสตาร์ทกันดีกว่าเนาะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะฮะก็ไมล์แท้ ห้าหมื่นห้าพัน โลนะครับเปิดแอร์ก่อนฮะ ก็ เออร์ติก้านี่จะได้แอร์ manual นะปรับความแรงได้สี่ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบ manual เช่นกันปรับได้สองทิศทางแอร์ auto ไม่มีนะแต่ก็เย็นสบายใช้ได้นะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นงานพลาสติกแข็งๆสีดำ ก็ซึ่งก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับถุงลมสองใบพร้อมเบรก เอ บี เอส มาพร้อมลายไม้อันนี้ตามสเปคโรงงานเลยนะฮะเจ้าของเดิมเปลี่ยนจอมาให้เราแล้วขอบคุณมากใส่จอ Android มาให้เราเสร็จสับเยี่ยมไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะเล่นได้กว่าสเปคโรงงานเยอะนะฮะของเดิมโรงงานรู้สึกจะเล่นได้แค่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี อันนี้เล่นบลูทูธได้นะครับต่ออินเทอร์เน็ตได้ต่อมือถือได้เนาะแล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยในตัวนะครับ นี่จอใหญ่ ใช้งานง่ายเลยนะครับด้านล่างฮะมี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ Power Outlet มาให้อีกหนึ่งนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะฮะพร้อมกับเปิดปิดแอร์ได้ด้วยสำหรับกระป๋องเครื่องดื่มให้มันทำความเย็นได้เกียร์เป็น ซี วี ที หรือเปล่าวะขอนึกก่อน เกียร์ออโต้สี่ speed ก็ใช้ไม่ยากเท่าไหร่หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับ เบรกมือก็ทั่วไปฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น power outlet อีกหนึ่งนะครับพวงมาลัยไม่มี cruise control นะแต่มี multi function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้ยังสวยนะฮะเนื้อพวงมาลัยก็จะเป็นวัสดุจะเป็นลายไม้ผสมกับหนังสีดำก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับ ปรับได้อึ๊บเดี๋ยวลงขึ้นได้สองทิศทางขึ้นกับลงแค่นั้นนะกระจกไฟฟ้าสี่บานฮะออโต้หนึ่งบานคนขับ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังสองจุดเนาะระบบควบคุมการทรงตัวมีให้เรียบร้อยกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนไม่ได้นะครับไม่มีการโยกอะไรเป็น manual ล้วนๆนะครับด้านบนด้านหน้าจะเป็นไฟส่องสว่างแล้วก็ ตรงกลางมีอีกหนึ่งดวงด้านหลังไม่มีแล้วนะครับ ที่บังแดดนะฮะขวาพลาสติกยังไม่แกะอันนี้พ่อบ้านขับแน่นอนส่วนฝั่งซ้ายอันนี้แม่บ้านขับแน่นอนนะพลาสติกไม่อยู่แล้วเพดานเป็นสีครีมนะฮะก็ยังใช้ได้นะครับถือว่ายังดูดีนะครับ เก๊ะซ้ายมีอะไรให้บ้างมี ยู เอส บี มาให้นะครับแล้วก็มีคู่มือมีแฟ้มให้ด้วยนะครับ อึ๊บ ก็จะมีคู่มือใช้งานมาให้นะฮะ อ่าเพียงแต่ว่าสมุดเช็คระยะเจ้าของเดิมไม่ได้ให้มานะครับ หาไม่เจอ นะแต่ไมล์แท้แน่นอนนะเราโทรเช็คศูนย์ให้แล้วนะครับแต่ว่ามีให้แค่คู่มือใช้งานนะครับสำเนารถคันนี้เป็นปีผลิต สองพันสิบเก้า นะครับ ปี หนึ่งเก้า ป้ายกรุงเทพนะจดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะฮะ สีเทาเดิมโรงงานนะฮะสีเทานะเทาแกรไฟต์ตัว GX ตัวท็อปนั่นเองเลขตัวถัง เอ็ม เอช วาย เอ เอ็น ซี แล้วก็ลงท้าย หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะเครื่องยนต์ เค สิบห้า บี ที หนึ่งศูนย์แปดเก้าหนึ่งศูนย์แปด เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสาม แรงม้านะฮะลองขับกันไปเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเน้นความประหยัดและความคล่องตัวนะครับค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่าไปกันได้ถึงเจ็ดคนเลยเรียกว่าใช้งานได้คุ้มจริงๆนะใช้ในเมืองได้วิ่งทางไกลดีนะออกตัวไปแล้วเอ้ยพุ่งนะถือว่าไม่อืดเลยพุ่งมากๆเลย นะครับเบรกก็ยังแน่นนะครับเบรกยังจึ๊กช่วงล่างยังแน่นใช้ได้นะฮะเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบ แอร์เย็นสบายแล้วก็เพดานสูง นั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะครับเรียกว่าเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวหรือวิ่งทางไกลพวงมาลัยก็ค่อนข้างจะใช้ง่ายนะครับเบาค่อนไปทางเบาไม่หนักเลยนะครับมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยเนาะมาถึงความคล่องตัวกันบ้างดีกว่านะครับ มาดูความคล่องตัวกับการกลับรถในพื้นที่แคบๆครับ ป๊าบไปแล้วฮะโอ้เหลือเลยครับพี่น้องเหลือเลย ไม่ได้หักหมดด้วยนะเหลือเลยดูดิ นี่สบายมาก เหวี่ยงกันอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าความคล่องตัวนี่ไม่แพ้สวิฟเลยนะฮะ อ่าเยี่ยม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 เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่งบน้อยแต่อยากได้ความคุ้มค่านะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ไปกันได้ถึงเจ็ดคนนะครับในราคาเบาๆบอกเลยคันนี้คุ้มจริงๆกับเจ้า Suzuki Ertiga ตัวท็อปใหม่ ห้าหมื่น ไปดูราคากัน ใครอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสุดน่ารักแบบนี้แล้วไมล์น้อย ห้าหมื่น แบบนี้นะฮะไม่อยากให้พลาดเจ้าตัวนี้เลยกับปี สองพันสิบเก้า Suzuki Ertiga ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า GX ใหม่ ห้าหมื่น รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดง หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า นะมาจดทะเบียนนี่ต้นปี สองพันยี่สิบ เลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ครับราคาปกติ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม มี warranty ให้ด้วยครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ซูซูกิเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยไมล์น้อย ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะ ใครเล็งอยู่ไม่อยากให้ช้า เดี๋ยวจะพลาด add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวเป็นทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม